สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนนี่ค่ะ
ตุ๊กติ๊บค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันในรายการมรทพาเที่ยวค่ะ
มรทพาเที่ยวค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่ตุ๊กติ๊บ
ที่ไหนคะ ที่ไหนเอ่
ที่ไหนนะ
ย
ทาดา ตลาดพลูนั่นเองค่ะ โดยตลาดพลูนะคะ มีประวัติเก่าแก่ที่ยาวนานมากๆ โดยคนพื้นที่เนี่ยจะเรียกกันว่าไชน่าทาวน์ฝั่งธนเปรียบกับสำเพ็งที่เป็นไชน่าทาวน์ฝั่งพระนครนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วมีชื่อเดิมไหมคะที่นี่อ่ะ
หุยอันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่ามีแน่ๆ โดยคนสมัยก่อนนะคะ จะเรียกแถวนี้ว่า ย่านบางยี่เรือค่ะ แต่ที่เป็นตลาดพลูก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพี่ตุ๊กติ๊บ
ไม่รู้เลยค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยแถวตลาดพลูเนี่ยค่ะ จะขายเป็นพวกหมากพวกพลูอะไรอย่างนี้คนแถวนี้เลยเรียกติดปากกันว่าตลาดพลูนั่นเองค่ะ
อืม
ตลาดพลู เป็นย่านเก่าแก่ในกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ในเขตธนบุรี มีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีและรัตนโกสินทร์ตอนต้น เดิมเป็นชุมชนชาวจีนและชาวไทยที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ริมคลองบางกอกใหญ่ ในอดีต ตลาดพลูเป็นศูนย์กลางของการค้าขายพลู ซึ่งเป็นพืชที่ได้รับความนิยมในสังคมไทย โดยเฉพาะในราชสำนักและชนชั้นสูง นอกจากนี้ยังเป็นตลาดที่ขายสินค้าเกษตรจากพื้นที่โดยรอบ และตลาดพลูเป็นหนึ่งในย่านที่มีชุมชนชาวจีนตั้งถิ่นฐานตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ทำให้มีวัฒนธรรมการค้าขายและอาหารที่ได้รับอิทธิพลมาจากจีน ปัจจุบัน ตลาดพลูเป็นที่รู้จักกันในฐานะแหล่งอาหารอร่อย โดยเฉพาะอาหารจีนแคะและอาหารไทยดั้งเดิม ตลาดพลูยังคงรักษาเสน่ห์ของย่านเก่าแก่ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และอาหารที่ได้รับความนิยมในกรุงเทพค่ะ
และต่อไปเราก็จะไปเจอดูปัญหากันค่ะว่า ในชุมชนที่ผู้คนอยู่กันมากมายเนี่ย จะมีปัญหาอะไรกันบ้างเนาะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ
และเนื่องจากตลาดพลูนั้นเป็นชุมชนนะคะ แน่นอนว่าจะต้องมีปัญหาที่ตามมานั่นก็คือปัญหาขยะและวัชพืชผักตบชวาไหลมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามาในคลองบางกอกใหญ่ค่ะ เมื่อเปิดประตูระบายน้ำคลองบางกอกใหญ่ตามกระแสน้ำขึ้น หรือจากการถ่ายเทเรือโดยสารผ่านประตูเรือสัญจร และหนึ่งในปัญหานั้นก็คือ ปัญหาขยะมูลฝอยจากคลองสาขาที่ต่อเนื่องจากคลองบางกอกใหญ่นะคะจำเป็นต้องมีมาตรการป้องกันไหลของขยะมูลฝอยจากคลองสาขานี้ลงสู่คลองบางกอกใหญ่ โดยจัดทำตะแกรงหรือตะข่ายดักขยะในคลองสาขาก่อนที่จะเข้าสู่คลองบางกอกใหญ่ และสำนักงานเขตทำการจัดเก็บขยะมูลฝอยในคลองสาขาที่รับผิดชอบเป็นประจำทุกวัน 2 เลยก็คือ ปัญหาขยะมูลฝอยที่ถูกทิ้งจากบ้านเรือน ร้านค้า สถานประกอบการทั้งสองริมฝั่งคลองบางกอกใหญ่ค่ะ เนื่องจากที่นี่นะคะ มีทั้งชุมชน ร้านค้า ตลาดและสถานประกอบการต่างๆจำนวนมากเลยค่ะจำเป็นต้องมีมาตรการประชาสัมพันธ์ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดูแลรักษาความสะอาดของคลอง รวมถึงมาตรการทางกฎหมายในการจับและปรับอย่างจริงจังนะคะ และยังมีปัญหาขยะบนทางเท้า ซึ่งแนวทางการแก้ไขอย่างยั่งยืน คือการเพิ่มจำนวนถังขยะสาธารณะให้เพียงพอ ครอบคลุมทุกจุดบนทางเท้า โดยเลือกชนิดถังขยะที่เหมาะสม ทนทาน และก็ป้องกันสัตว์รบกวนนะคะ จัดระบบการเก็บขยะให้มีประสิทธิภาพ เพิ่มความถี่ในการเก็บขยะ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มีการจราจรหนาแน่น จัดทำโครงการรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้ประชาชน เห็นความสำคัญของการรักษาความสะอาด และการแยกขยะค่ะ สร้างกลไกการตรวจสอบและลงโทษ ผู้ที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่อย่างจริงจัง และมีประสิทธิภาพ โดยใช้กล้องวงจรปิดหรือมาตรการอื่น ๆ จัดตั้งทีมงานรักษาความสะอาดเฉพาะพื้นที่ ให้มีความรับผิดชอบในการดูแลความสะอาดทั้งทางเท้าอย่างต่อเนื่องค่ะ
นี่นานหรือยังครับ
ที่11 ปีค่ะ
11 ปีแล้วแล้วแบบช่วงไหนที่แบบขยะเยอะ
ช่วงเย็นค่ะ
ช่วงเย็น ต้องมาเก็บทุกวัน
ใช่ค่ะ
แล้ว ปกตินี่จะหมุนเวียนกันยังไงอะ
เป็นเช้ากับบ่ายค่ะ แบ่งเป็นสองรอบ
ส่วนเนี้ยส่วนมากขยะจะเป็นประเภทไหน
ก็ทั่วไปเพราะตรงนี้มันเป็นตลาดอะมันก็จะเป็นพวกถุงพลาสติกถ้วยโฟมถ้วยอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็จะมีขยะชาวบ้านที่เวลานั้นเขาก็จะมาทิ้งตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวตอน ค่ำๆก็จะมีรถขยะเขามาเก็บ
แล้วไอ้ คนมาเยอะแบบเนี้ยขยะถังขยะพอเหรอครับ ในแต่ละวัน
ไม่พอนะคะมันล้นค่ะ ล้นทุกวัน
ทุกวัน แล้วก็ยังกองไว้อยู่ตรงนั้น
เขาก็จะเอามาไว้กองตรงเนี้ยเพราะเดี๋ยวจะมีพวก เจ้าหน้าที่เก็บขนเขามาเก็บ
โอเคขอบคุณมาก
ค่ะ
ค่ะ แต่ถึงแม้ชุมชนแห่งนี้จะเคยทรุดโทรมและมีปัญหา แต่ทางชุมชนและสำนักงานเขตก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ มีการวางแผนจัดการปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผลเลยทีเดียวค่ะ ทำให้ปัจจุบันตลาดพลูกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวตลาดพลูแห่งนี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลแล้วล่ะค่ะ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือการตะลุยหาของกินที่ตลาดพลูนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราทั้งสองคนเนี่ยจะพาทุกคนไปดูว่ามีร้านไหนเด็ด ร้านไหนดัง ร้านไหนอร่อย เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ไปค่ะ
และแน่นอนค่ะว่าเรามาถึงตลาดพลูกันแล้วนะคะ สิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ
ของกินแซ่บๆนั่นเองค่ะ ของกินอร่อยๆที่ตลาดพลูที่ร้านแรกที่วันนี้เราจะมาแนะนำนั่นก็คือ แก้วเก้าเต๋อซิ่งค่ะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน และวันนี้เราได้ทำการสั่งเป็นเมนู signature เมนูแนะนำของทางร้านมาทั้งหมด 2 เมนูค่ะ เดี๋ยวเราไปรอชมกันว่าจะแซ่บซิ่งแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
ร้านแก้วเก้าเต๋วซิ่ง เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เน้นไปทางก๋วยเตี๋ยวต้มยำ มีวัตถุดิบที่หลากหลายในชามเดียว มีทั้งหมูแดง หมูกรอบ เกี๊ยว ทะเล และไข่ต้มให้เราเลือกทานได้อย่างฟินๆเลยล่ะค่ะ
และเราก็มาถึงเมนูแรกกันแล้วนะคะได้นำมาเสิร์ฟเราเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือเมนูบะหมี่ต้มยำหมูกรอบ เกี๊ยวแล้วก็ไข่ค่ะ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมพี่ตุ๊กติ๊บ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า ให้พี่ตุ๊กติ๊บเริ่มก่อนเลยค่ะ
หอมมาก งั้นเริ่มเลยนะคะ อ่ะ อืม
เยี่ยมสุด
อร่อย และนี่ก็คือเมนูที่สองค่ะนั่นก็คือบะหมี่แห้งหมูแดงหมูกรอบเกี๊ยวกุ้งและไข่ค่ะ
เมนูนี้ต้อง คออาหารทะเลเนี่ย บอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะว่า
ใช่
มีกุ้งตัวเด้งๆเนื้อฉ่ำมากใช่คิดว่าเอากุ้งแม่น้ำมาทำ
ตัวใหญ่มาก
อยากลองชิมแล้วว่า
อยากเหมือนกัน
รอบนี้อันนี้ขอชิมก่อนได้ไหมคะพี่ตุ๊กติ๊บ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
งั้นเราลองอันนี้เส้นเลย ก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ย ถ้าจะอร่อยอะเส้นต้องหนุ่มต้องหนับ
ใช่ต้องนุ่ม
ใช่
หนับ
นี่นะคะ
อ่าเป็นไงคะ
เส้นดีมากๆเคี้ยวง่าย
อยากกินบ้างอ่ะ
และไม่เหนียวเลยค่ะ
ขอชิมต่อไปนะคะ อยากกินเกี๊ยว
เริ่มเลยคุณนา
ขอชิมเกี๊ยวนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย กลมกล่อมมากแบบไม่ต้องปรุงไม่ต้องจิ้มหรืออะไรเลยอะอร่อยมาก
ขอย้ำอีกทีนะคะท่านผู้ชมว่าเราไม่มีการปรุงใดๆทั้งสิ้นจริงๆและก็เด็ดสมคำร่ำลือของตลาดพลูจริงๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราจะไปทานอะไรต้องรอชมกันนะคะ และเราก็จบกับอาหารไปแล้วเรามาอยู่ใน part ของทานเล่นกันบ้างดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือ
คือ
ดาดากุยช่ายสะพานหันนั่นเองค่ะ
ร้านกุยช่ายสะพานหัน เป็นร้านชื่อดังของย่านตลาดพลู เปิดมาแล้วมากกว่า 50 ปี มีทั้งกุยช่ายแบบกลม กุยช่ายสี่เหลี่ยม และขนมผักกาด signature ของร้านที่ใครมาตลาดพลูต้องห้ามพลาด คือ กุยช่ายตอกไข่นั่นเองค่ะ
ทุกคนอันเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่ากุยช่ายสะพานหันเนี่ยเป็นหนึ่ง signature ของตลาดพลูเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ
ทางร้านการันตีเลยนะคะว่าต้นตำรับ 50 ปีการันตีความอร่อยนั่นก็คือเปิดมามากกว่า 50 ปีแล้วมากกว่าอายุของเราอีกค่ะทุกคนจริงๆต้องอยู่มานานขนาดนี้ต้องอร่อยมากๆแน่งั้นเรามาลองชิมกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เรายังไม่เกิดเลย ขอช้อนหน่อยค่ะ
ขอน้ำจิ้มหน่อยค่ะขอน้ำจิ้มด้วยค่ะ แล้วคนนึงขออย่างนึงอีกคนนึงขออย่างนึง ตุ๊บติ๊บใส่ให้หน่อยได้ไหมคะ
นี่ค่ะ นี่ราดไปเลย
น้ำจิ้มฉ่ำๆแล้วฉ่ำจริงนะทุกคนอันนี้เป็นเมนูกุยช่ายตอกไข่ซึ่ง
ค่ะ
เราสองคนไม่เคยเห็นที่ไหนกันมาก่อนที่นี่เป็นที่แรก
ใช่ค่ะ ไม่เคยกินด้วย
จริงๆ ปกติกุยช่ายก็จะเป็นแบบ ชุบแป้งทอดหรือว่า กุยช่ายสดอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราจะมาลองกันว่ากุยช่ายห่อไข่อะจะเป็นยังไง
มาค่ะเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้กินก่อนเลย
ลองเลยค่ะ นี่นะคะกุยช่ายฉ่ำๆเด้งๆ
หน้าตาน่ากินมาก
1 2 3อ้ำไม่พร้อมกันค่ะ
นี่เลิศ อร่อยปะ อร่อยไหม
สุด
อยากชิมด้วย
ๆมาฉันถือให้
โอเคอ่ะถือดีๆถือดีๆ โอ้ ไม่ขาด
ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเราทิ้งไว้นานจริงๆ
นี่ค่ะ
เป็นยังไง เลิศไหม
เหมือนสาหร่ายอ่ะ อร่อยมากนี่กินครั้งแรกนะเนี่ยไม่เคยกิน
ใช่ เหมือนไข่ห่อสาหร่าย ซึ่งถ้าคนที่ไม่ชอบกุยช่ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมนูเนี้ยบอกเลยว่าตอบโจทย์ เพราะว่า
อร่อย
กลบกลิ่นกุยช่ายหมดเลย มันจะมีความเข้ากันของไข่และกุยช่ายจะเป็น feel ไข่ห่อสาหร่ายประมาณนั้นแต่ว่าได้รสชาติของกุยช่ายไปด้วยนิดหนึ่ง
อ่าใช่ อร่อยมากอ่ะ
ใช่
กินครั้งแรก
แล้วตอนเนี้ยเราจบ part ของคาวไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ part ของหวานเลยค่ะ แล้วเราไปดูกันว่าของหวานที่เป็นทีเด็ดของตลาดพลูเนี่ย จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
และแน่นอนค่ะทุกคนว่าเรากินคาวไปแล้ว เราก็ต้องกินหวานใช่ไหมคะพี่แอนนี่
ใช่ค่ะ และของหวานสิ่งแรกที่เราจะมาแนะนำทุกคนนั่นก็คือ
คือ อะไรคะ
สิรินทิพย์นั่นเองค่ะ ขนมเบื้องไทยตลาดพลู
ร้านขนมเบื้องสลินทิพย์ ร้านขนมเบื้องไทยโบราณเจ้าเด็ดย่านตลาดพลู มีทั้งไส้หวานและไส้เค็ม ทำสดใหม่ แป้งบางกรอบ ที่ส่งกลิ่นหอม ชวนให้ต้องมาลองชิมอย่างไวเลยล่ะค่ะ
ขนมเบื้องเนี่ย บอกเลยว่าราคาถูกและหาลูกค้าคนแน่นจริงๆ
ใช่
และคนแน่นทุกวันค่ะทุกคน ลองชิมกันเลยดีกว่าไหม
ชิมเลย
มา
ดูหน้าตาดูหน้าตา
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
นี่ น่ากินมาก อ่ะ หยิบเลย
มา งั้นอันนี้ขอเลือกเป็น ไส้หวาน
ไส้หวาน
มันจะมีไส้หวานกับไส้เค็ม ไส้หวานก็จะสอดไส้ด้วยตัวฝอยทองนะคะ
ค่ะ
ชิมเลยดีกว่า
ไส้เค็ม ตัวนี้เป็นไส้เค็มนะคะ ขอชิมดู อืม ถึงเครื่องมาก
อร่อยมาก
ถึงพริกถึงขิงสุด
แล้วเนี่ยเขามีมะพร้าวสอดไส้มาให้ด้วย
ๆ
ซึ่งแบบดีมากๆ
หอมอ่ะ
แล้วคำใหญ่มากค่ะทุกคน เป็นไงเลิศไหม
อร่อย เลิศ
เลิศเลย
มานะ ที่ตลาดพลูดีจริง อร่อยมากมีแต่ของอร่อยอ่ะ
จริงๆแล้วเด็ดทุกร้านเลยใช่
ใช่
แล้วร้านสุดท้ายเนี่ยต้องบอกเลยว่า อย่างนี้เลย
ไม่มีใครที่ไม่รู้จักแน่นอน
ใช่ค่ะ จะเป็นร้านอะไรเราไปชมกันดีกว่า แต่แอบ spoil ว่า
ว่า
ฉ่ำชื่นใจแน่ จริงๆ
<laughs>
และเปิดถึงตี 2
ใช่
ไปรอชมกันเลยค่ะว่าร้านต่อไปเราจะพาไปทานอะไรกันดี
และตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านของหวานชื่อดังย่านตลาดพลูคือชื่อร้านอะไรคะพี่แอน
นั่นก็คือมีอ่างไอศครีมไข่แข็งนั่นเองค่ะ มีเมนูให้ทุกท่านได้เลือกทานมากมายเลย มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะคะ เราจะไปทานอะไรกัน ไปรอชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ร้านนี้อ่างไอติมไข่แข็ง มีทั้งน้ำแข็งใสและไอศครีม เปิดมาแล้วมากกว่า 40 ปี มีเมนู signature นั่นก็คือไอติมไข่แข็งนั่นเองค่ะ แอบขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าร้านนี้เนี่ยฮิตมากๆ คนเยอะทุกวันเลยค่ะ เพราะเด็ดจริงๆ ใครจะไปเนี่ย ต้องรีบไปเลยนะคะ เพราะโต๊ะเต็มไวมาก จะไม่มีโต๊ะนั่งเอานะ
และไอศครีมก็มาเสิร์ฟทั้งสองถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้วยแรกนี่เลย เป็นเมนู signature ของทางร้านเลยค่ะ เป็นเมนูไอศครีมไข่แข็งกะทินะคะทุกคน น่ากินมากๆเลย แต่ของเรามีอีกถ้วยหนึ่ง เรามีทั้งหมด2ถ้วย นั่นก็คือ
และนี่คืออีกหนึ่งเมนูที่ยอดฮิตของที่นี่เหมือนกันค่ะพี่แอน่นี่
ใช
นี่ก็คือสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ
ใช่ค่ะ ทุกคนน่ะชอบกินเมนูนี้เพราะว่ามันได้ทั้งความหวานความเปรี้ยวเหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลย กินเลยไหม
อากาศ อยากกินแล้วอะ
วิธีการกินตัวนี้นะคะ ก็คือต้องละเลงไข่ก่อน ให้ไข่อะเคลือบไอติมทั้งหมด เพราะว่ามันจะได้เข้ากัน
ใช
เห็นไหมห่น้าตาน่าทานมากเลยทุกคน แล้วก็ตักเลย ตรงไหนไข่เยอะๆก็โซะๆมาเลยค่ะ
น่ากินมาก
เชียร์ใช่ไหมคะ
เชียร์สิคะ
ละมุนมาก กินแล้วมีแรงขึ้นมาทันทีเลย
หอมมาก
หลังจากที่เราอิ่มท้องแล้วเราไปอิ่มบุญกันบ้างดีกว่าค่ะ แต่ที่ที่ตุ๊บติ๊บกับแอนนี่จะพาไปอิ่มบุญจะเป็นที่ไหน ตามมาพร้อมกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดขุนจันทร์หรือมีชื่อเต็มๆชื่อว่า
วัดวรามาตยพันธสารารามนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ โดยวัดนี้นะคะ จะเป็นวัดที่สถาปัตยกรรม ประติมากรรม งานจิตรกรรมอะไรต่างๆอ่ะ เยี่ยมมากเลย แล้วก็สวยประณีตมากๆค่ะ สิ่งที่เด่นๆของวัดนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือราหูอมจันทร์นั่นเองค่ะ โดยวัดแถวนี้เนี่ยไม่มีวัดไหนเทียบเท่าวัดขุนจันทร์ได้เลยค่ะ
สวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่
วัดขุนจันทร์สร้างขึ้นประมาณปีพุทธศักราช 2380 หรือคริสตศักราช 1837 ในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยพระยามหาอมาตยาธิบดี หรือป้อมอมาตยกุล หลังจากที่ท่านได้รับชัยชนะในการปราบกบฏ เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ในปีพุทธศักราช 2369 หรือคริสตศักราช 1826 ท่านได้นำเชลยศึกจำนวนมากกลับมาและเพื่อเป็นการสร้างกุศลหลังสงคราม ท่านจึงสร้างวัดนี้ขึ้นบนแผ่นดินสวนของท่านริมคลองบางหลวง ปัจจุบันคือคลองบางกอกใหญ่ และตั้งชื่อว่าวัดขุนจันทร์ ซึ่งอาจมาจากการที่ท่านได้รับชัยชนะจากเวียงจันทร์ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 วัดได้ชำรุดทรุดโทรมลง ท้าวพันธสารานุรักษ์ ธิดาคนเล็กของพระยามหาอมาตยาธิบดี ได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดขึ้นใหม่ และขอพระราชทานนามวัดใหม่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงพระราชทานนามว่า วัดวรามาตยพันธสาราราม เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้สร้างและผู้บูรณะ ทุกคนเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าวัดขุนจันทร์เนี่ยมีความโดดเด่นทั้งด้านศิลปะ ด้านสถาปัตยกรรม รวมถึงการออกแบบต่างๆ ที่สวยสดงดงามไม่เหมือนใครเลยล่ะค่ะ สถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ของวัดขุนจันทร์จะเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะแบบไทยกับศิลปะแบบเมียนมาค่ะ และยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะบูชามากมาย ทั้งหลวงพ่อโต หลวงพ่อหยกขาว เจ้าแม่กวนอิมเพชรงาม พระพุทธรูปปางไสยาสน์ พระพุทธชินราช เป็นต้นค่ะ และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดเลยก็น่าจะเป็นพระราหูค่ะ นับว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยล่ะค่ะ
และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่วัดนาคปรก
หรือว่าชื่อเดิมชื่อวัดปกนั่นเองค่ะ
หรือ ใช่ค่ะ
แล้วตอนเข้ามาเนี่ยพี่แอนเห็นอะไรในวัดนี้บ้างคะ
เห็นเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่พญานาคยันท้าวเวสสุวรรณ
อืม
และพญานาคนะคะ จะมีความรู้เกี่ยวกับพญานาคทางวัดเลย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าวัดนาคปรกค่ะพี่ตุ๊กจิ๊บ
ใช่ค่ะ
ทุกคนเคยดูเรื่องนาคีกันไหมคะ
เคยไหมคะ
มีทั้งคำแก้วและลำเจียกเลยค่ะ
ใช
เข้ามาก็เห็นตัวใหญ่ๆ2ตัวเลย
่
แล้วก็ยังมีทั้งสี่ตระกูลด้วย สีขาว สีเขียว
อืม
นาคสีทองและนาคสีดำค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นสัตว์จากเทพนิยายของไทยเลย สัตว์จากตำนานค่ะทุกคน ซึ่งเราไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า แต่เป็นต้นกำเนิดของงูเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ ไปทัวร์วัดกันค่ะ
ไปค่ะ
วัดนาคปรกมีอายุเก่าแก่เกือบ 300 ปี แต่เดิมชาวบ้านเรียกกันว่าวัดปก เนื่องจากตั้งอยู่กลางสวนป่าที่ปกคลุมไว้ สันนิษฐานการสร้างวัดว่า ประชาชนชาวบ้านในชุมชนร่วมกันสร้างขึ้น ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ราวปีพุทธศักราช 2291 หรือก่อนการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเพียง 19 ปี และสืบเนื่องจากภาวะทางสงคราม ประชาชนต่างพากันเดือดร้อนและต้องหลบหนีลี้ภัย เป็นเหตุให้วัดปกถูกทิ้งร้างเป็นเวลานาน มีสภาพที่เสื่อมโทรม ให้เห็นเพียงอุโบสถและวิหารที่เหลือแต่หลังคาและฝาผนังเพียงเท่านั้น
รู้สึกยังไงบ้างคะพี่แอนกับการมาทำบุญเข้าวัดเนี่ย
รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจและอิ่มบุญมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม อากาศจะร้อนแค่ไหนก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับพวกเราค่ะ No problem
Yes.
เพราะว่าการที่เราได้ไหว้พระทำบุญนั้นทำให้จิตใจเราสงบ แล้วก็ทำให้ใจเราร่มเย็นมากขึ้นค่ะ เหมือนเรามีร่มอยู่ในใจเลยค่ะ แล้วต่อไปเราจะพาไปชมที่ไหนกันอีก รับชมได้ช่วงต่อไปเลยค่ะ
สายกินก็มาแล้ว สายบุญก็มาแล้ว สายถ่ายรูปสวยๆแบบเราเนี่ย มาทางนี้เลยค่ะ ตลาดพลูมีจุด unseen ให้ทุกคนได้มาถ่ายรูปเช็คอินกันด้วยนะคะ นั่นก็คือสถานีรถไฟตลาดพลูนั่นเองค่ะ สถานีแห่งนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเส้นทางรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งจะเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟแม่กลองที่ยังคงปฏิบัติการอยู่ค่ะ และจะมีจุดถ่ายรูปยอดนิยมเลยนั่นก็คือ ป้ายสถานี รางรถไฟที่มีรถไฟวิ่งผ่าน หรือบริเวณศาลารอรถไฟที่ตกแต่งอย่างสวยงาม มีการทาสีม่วงที่โดดเด่น และม้านั่งไม้ที่ยังคงไว้ซึ่งความสวยงามเหนือกาลเวลาค่ะ และยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ถ่ายทำภาพยนตร์หลานม่าอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศของสถานีรถไฟตลาดพลูกันเลยค่ะ
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยมาก แล้ววันนี้รู้สึกยังไงสนุกบ้างไหมคะพี่แอนนี่
สนุกมาก ต้องบอกเลยนะคะทุกคนว่าตลาดพลูเนี่ยเที่ยวได้ตั้งแต่เช้าเย็นเย็นเลยค่ะ จริง
ใช่ค่ะ แต่วันนี้เราทั้งสองคนเนี่ยขอกลับบ้านไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าทั้งสนุกทั้งเหนื่อยก็ อยากกลับบ้านไปนอนแล้วอะค่ะ
จริงค่ะ งั้นเราไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีก ต้องรอติดตามชมค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ